ครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft MMORPG นะครับวันนี้ครับอยู่ใน Challenge นะครับผมเซิร์ฟ เอ็ม ซี Challenge นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันเลยนะครับในเซิร์ฟ Ancient Craft MMORPG นะครับก็เป็นเออเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งของ Challenge นะครับนี่ Challenge MMORPG เนาะนะครับก็สามารถใครอยากเล่นเนาะเข้าเลย ไอ พี ไว้อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็กรอกมาเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะเว้ยย้ำนะเว้ย หนึ่งจุดแปด นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันเลยนะครับโอเคนะครับเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมเออวันนี้ก็เป็น part ที่ไหนไม่รู้ลืมแล้วเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้เล่นนานในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็มีน้องๆบางคนก็ขอมาไว้เอ้ยพี่ไทยเล่น Minecraft MMORPG หน่อยดินะครับก็โอ้จัดไปดิรออะไรล่ะนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยว่านะครับผมว่า <laughs> เออทำไมแบบไม่มีคนนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบโคตรจะดึกมากนะครับแล้วก็เป็นเวลาที่น้องๆบางคนต้องตื่นไปโรงเรียนตอนเช้านะครับผมก็เออนี่เวลานี้แหละเวลานี้รู้ไหมทำไมเว้ยฟาร์มสบายบอกเลยโคตรฟาร์มสบายเว้ยนะฮะตอนนี้คือแบบโอ้อะไรอยู่ข้างบนวะ <laughs> ไม่ใช่โอ้อีบี้อีบี้นะเพราะว่าไอ้มอนมอนพวกนี้มันกากมากเว้ยดูดิคือดาบผมเนี่ยคือตีทีเดียวตายหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเราก็จะเปลี่ยนที่ฟาร์มเว้ยเออนะครับเราไปฟาร์มที่ดีกว่านี้นะครับผมดูนี่ดิดูดาบผมดิโอ้โห attack damage หนึ่งพันเว้ยแต่มันจะพังเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาที่ซ่อมก่อนนะครับตอนนี้คือแบบเออเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับแล้วมันถามว่าเอ้ยพี่ทำไมดาบอันเก่าพี่หายไปไหนนะครับก็ให้น้องคนนึงยืมไปนะครับผมแล้วก็เป็นไอ้พวกกระบองฉีดน้ำเนี่ยเออให้น้องเขายืมไปฟาร์มคนนึงอ่ะเออไอ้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 อ่ะเออ <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนๆอีกคนนึงไม่รู้อ่ะใครอ่ะลืมละเออให้มันยืมยืมฟาร์มไปนะครับก็นะครับส่วนของต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราแจกไปบางอย่างแล้วว่าไอ้พวกเออบัตรทูสัก ห้าสิบห้าสิบหรือหรือร้อยหนึ่งเนี่ยแหละเออผมแจกไปแล้วนะผมแล้วก็ดาบบางบางอันอ่ะเออไอที่ดาบถึงเวลดาบร้อยยี่สิบมั้งผมแจกไปหมดแล้วเว้ยนะครับก็ <laughs> ไม่ต้องมาทักมาขอเว้ยมีคนบางคนแบบเออทักมาขอนะครับก็บอกเลยว่านะฮะหมดเกลี้ยงแล้วเอออย่าทักมาขอนะเว้ยเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปเลเวลกันฟาร์มเวลกันต่อเลยเอาเอาเลยวะเราต้องสายโหดนี่หว่าร้อยหกสิบเลยเอ้ยนี่ไงร้อยหกสิบเนี่ยผมไอ้ร้อยหกสิบเนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่โคตรโหดเลยนะครับนี่ไงทุกคนดูนี่เอ้ยเฮ้ยถูกตัวตายเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ <laughs> นี่ไงคือร้อยหกสิบมันเป็นแบบอืมเป็นอะไรที่โคตรจะโหดมากเว้ยคือไม่ไหวอ่ะเอ้ยแต่เอาดีๆนะเอาจริงก็ไหวนะเว้ยเลือดเราผมต้องอัพแบบเออเนี่ยขออัพอัพ stat ก่อนเว้ยคืออยากอัพ strength ให้มันเยอะๆเลยอ่ะเออเฮ้ย strength มันเพิ่มเลยวะเอ้ยนี่มันเพิ่ม damage ด้วยเอาเราจะอัพไอ้นี่เนี่ยผมนี่อันแรกเลยนะครับเพราะว่าอัพแล้วมันจะเพิ่มเลือดเนาะนะครับตอนแรกไม่น่าอัพ strength เลยว่ะเพราะว่าดาบเราก็มีดีอยู่แล้วอ่ะเออนะผมโอเคร้อยห้าสิบเอ้ยร้อยหกสิบร้อยหกสิบมอนเอ้ยเวลร้อยหกสิบมันน่าจะโหน่าดูเนี่ยถ้าโดนเป็นฝูงเมื่อกี้โดนสถานะแบบตาบอดอ่ะเออได้ตัวนี้ว่าอะไรวะอันนี้เวลห้าสิบแม่งโอ้โหได้ เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะเว้ย โอ้โหต้องใช้เท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะเว้ยโอ้ เอ็ก พี คือเวลร้อยแล้วแบบผมก็เลยเออหยุดเวลไปวันนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคนอื่นกันเว้ยเพราะเพราะว่าคนอื่นแบบเวลไม่ทันผมแล้วอะเพราะว่ารอเพื่อนๆก่อนนะครับก็เลยเออเวลแค่นี้นะถามว่าทำไมไม่เวลแบบเยอะๆกว่านี้นะครับก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่เว้ยเออว่าจะไป พี พี ป่ะแต่คนไม่มีอ่ะเฮ้ยเอาร้อยสี่สิบก่อนเว้ยเออโอ้โหชิบหายชิบหายโอ้โหโหดเอ็งโหดจังวะเฮ้ยโหดโอ้ยดิโหดโหดมากโอ้สามตัวสามโอ้โห สามตัวไม่ไหวจริงเหรอวะโอ้โหอ้าว เฮ้ยทำไมอาชีพเขาหายไปสองอันเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไอ้หนูทำไมนายไม่ติดอยู่เนี่ยเอ้า <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรของเขาเนี่ยเซิร์ฟนี้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอาชีพอาชีพใหม่เหรอวะ Predator เนี่ยใช่ Predator ป่ะ เออใช่ป่ะ เฮ้ยอยากเล่นอาชีพเนี่ยแต่ผมไม่มีใบเปลี่ยนแล้วอะไม่มีตังค์ด้วยเนี่ยจะขอแอดมินหน่อยก็เออมันก็ตอนเนี้ยเวลาดึกโคตรๆอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะครับก็ช่างมันเถอะนะดังนั้นนะครับไปเล่นกันต่อเลยโอ้โหตอนนี้โคตรโล่งอ่ะเดินเล่นในเซิร์ฟสักสิบปีเอ้ยเดินเล่นเดินเล่นในเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีใครว่าหรอกเนาะนะครับตรงนี้คือ พี พี เหรอวะเดี๋ยวขอลองไปสืบ พี พี ดูดิ เฮ้ยลาน พี พี เหรอเขาบอกว่าดาบของผมนะครับถ้า พี พี แล้วมันดาบมันจะแตกง่ายอ่ะจริงว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปลองเดี๋ยวครับแต่อันนี้เนี่ยผมดูนี่ดิทุกคนโอ้โห ลาน พี พี มัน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 โลกสวยปะ <laughs> เออมันสวยปะลาน พี พี เนี่ยเอ้ยโหลาน พี พี โคตรสวยเซิร์ฟเนี่ยที่ครับก็เป็นหลาย part แล้วมาเล่นหลาย part นี่ไม่เคยลองลองมาลาน พี พี เลยว่ะเออกลับเดี๋ยวพอเสีย เสียตังค่าเข้าตั้งหลายบาทนะเว้ยเออนะครับแล้วก็เวลาเราเข้า พี พี เว้ยมันจะมีแบบเอออะไรมีประกาศด้วยโอ้โหประกาศให้คนมาลุมยำเราเนี่ยเออเซ็งเลยนะครับอันนี้ปั๊มคิวอ่ะมีนี่เหรอวะโหกดกดไม่อ่านเว้ยเราเป็นสายสายเกรียนกดไม่อ่านนะผมแล้วก็อันนี้คืออะไร donate เออตอนนี้คือผมไม่มีตังค์ donate เลยเว้ยทุกคนดู <laughs> คือใครมีตังค์เออมีของเหลือก็เออสามารถเอามาให้กันบ้างบ้างบ้างก็ได้นะเว้ยตอนนี้แบบโคตรจะจนน่ะขนาดเลเวลตีมอนเวลหกสิบร้อยหกสิบยังไม่ตายเลยเอา นี่มันนี่มันสเกลป่ะเฮ้ยดันสเกลเนี่ยโอ้สเกลไม่ไหวแล้วนะผมคือดันเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ยังไม่อัปเดตเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขายังไม่อัปเดตเพิ่มนะครับแต่ก็สามารถมาเล่นได้นะครับถ้าใครแบบเออจะมาเล่นใหม่สามารถมาเล่นได้นะเว้ยตามทันนะเว้ยคือเนี่ยผมแค่เล่นประมาณวันเดียวก็เวลร้อยแล้วอะ เออถ้าขยันหน่อยนะเว้ย <laughs> เออเอาจริงคือวันเดียวก็เวลร้อยแล้วอะเออมันโหชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเองเยอะไปไหม เองคุยหรือว่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอยู่ในน้ำได้เปรียบนะเพื่อนถอยมึงถอยไปดิเออเอาดิเฮ้ยตายไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโดนอะไรมา ไม่โดนเวลร้อยห้าสิบเหรอโอ้โหเมื่อกี้โดนตบตูดตายโอ้โหไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าห้าวเลยโอ้เมื่อกี้นะครับห้าวไปแบบเออตัวโหดชิบหายเลยเอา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 แหละร้อยสามสิบด้วยอ่ะ เออร้อยสามสิบยังแบบเออหมูหมูอยู่นะครับเพราะว่าร้อยสามสิบมันจะเกิดทีละตัวว่ะไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยเออตรงนี้เป็นแบบอืมอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมันเกิดก่อนเนี่ย <laughs> เอ้ยเกิดแล้วชิบหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้โหมันจะมาจะโอ้โหโอ้โหถ้าเขาเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ skill โอ้ เฮ้ย ทำไมมันอัปเดตอัปเดตอะไรเพิ่มวะทำไมแบบผมไม่ถึกอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวขอดู combo ใหม่นะเว้ยมี combo ใหม่ด้วยนะครับผมก็โอ้ คลิกขวาสามครั้ง นะครับผมก็เป็นอะไรวะคลิกขวาสามครั้งแม่งปล่อยปล่อย cooldown อะไรมาด้วยไม่ใช่ปล่อย cooldown ปล่อย skill ใส่มาด้วยนะครับดังนั้นเราต้องไปหาแบบอะไรลองก่อนเว้ยเอออย่างแรกเลยคือ เวลห้าสิบพอแล้ว <laughs> คือเอาห้าสิบก็พอแล้วปะ เฮ้ยตอนนี้คือแบบอยู่ในห้าสิบเนี่ยผมคือดูความแตกต่างนะเว้ยห้าสิบเนี่ย <laughs> ผมตีทีเดียวก็ตายแล้วอ่ะคือเมื่อกี้มันโหดเกินไปโอ้ฟาร์มห้าสิบก็ได้ไหมเออฟาร์มห้าสิบก็ได้เออได้แอปเปิลทองมันเว้ยเอออุ้ยฟาร์มอุ้ยห้าสิบมึงตีเป็นแถบหรอวะเฮ้ยผมว่าเขาต้องปรับ <laughs> เขาต้องปรับอะไรบางอย่างเว้ยไม่งั้นมันไม่โหดขนาดเนี้ยคือคราวก่อนเราตีทีเดียวก็ตายปะเออแล้วมันก็แบบไม่ตีอะไรแรงขนาดนี้หรือว่าไอ้นี่เรากากวะเฮ้ยเกาะเราก็โหดด้วยดูเกาะเกิดเต็มเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมอนพวกนี้มันมอนกากอยู่เนี่ยผมถ้าไปเจอตัวโหดกว่านี้นะครับไม่ไหวเว้ยเออทุกคนดูผมจะเวลร้อยหนึ่งแล้วด้วยเออไหวเปล่าอย่างนะ <laughs> ยี่สิบนาทีก็ได้สักสิบเวลอ่ะเออนะครับถ้าแบบเออขยันจริงนะตอนนี้คือแบบเวลร้อยบางคนอาจจะเออถามว่าเอ้ยพี่กากจังเว้ยเดี๋ยวถามหน่อยว่าอาทิตย์หนึ่งคือเล่นประมาณสองชั่วโมง <laughs> บางทีก็ไม่ได้เล่นบางคนก็ยังไม่ด่าเอ้ยตัวตัวอะไรวะเอ้ยเวลอะไรหนูเอ้ยห้าสิบเนี่ยมันพวกกองก้อยเออพวกกากเนี่ยเอาดีห้าสิบเอาดีเอ้ยไม่มีตัวโหนี้แล้วเหรอกูไม่อยากเป็นตัว เฮ้ยแต่ห้าสิบมันเกิดถี่ๆมากเลยนะครับแล้วก็สามารถตีทีเดียวจะแบบเออตีทีเดียวตายเว้ยมันก็เลยเออเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับเราจะได้ฟาร์มไม่ไวมากนี่ จะเวลร้อยหนึ่งแล้วดูซีเลือดจะเท่าไหร่วะคือตอนเนี้ยเลือดผมเท่าไหร่วะสามร้อยสี่สิบสองอ่ะโอ้เป็นเรื่องที่โคตรจะดีเอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวหามอนลอง skill ก่อนเว้ยเมื่อกี้ว่าจะลอง skill ใช่ป่ะนะครับดังนั้นนะครับมาลอง skill ก่อนเว้ยนะครับเขาอัปเดตระบบใหม่มาแล้วนะครับคือแบบเป็นการคลิกซ้ายคลิกขวาในการ combo นะครับปกติเรากดเลขหนึ่งเลขสองใช่ป่ะนะครับเป็นการใช้ skill นะครับแต่อันนี้คือต้องคลิกเองนะเว้ยเป็นการ combo นะดูด้วย เออเห็นนะนะครับเป็น skill skill block เว้ยดูดิเออนี่ไงโอ้โหสุดยอดเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ทำไมผมแปลกๆวะผมได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอ่ะเขาคูณเหรอวะเอออย่าบอกนะว่าคูณ อี เอ็กซ์ พี ปะเนี่ยไม่น่าใช่เฮ้ยแต่ อี เอ็กซ์ พี มันได้เยอะจริงเว้ยดูดิโอ้โหตอนนี้จะร้อยหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้ขอสักร้อยสิบอ่ะเออไม่รู้ไม่รู้ได้ป่ะนะเออนะครับอีอีบี้เอ้ยโหแอปเปิลทองนี่ต้องการมากอะไรวะอันนี้เท่าไหร่วะ เฮ้ยเก้าสิบอ่ะเฮ้ยเก้าสิบก็ทีเดียวตายเหมือนกันอู้เจ็บแมวเจ็บว้าวเลยทีนี้นะครับดันดันโคตรงงเลยว่ะเฮ้ยอันนี้ว่าอะไรเฮ้ยเก้าสิบทีเดียวตายนะครับผมว่าร้อยยี่สิบน่าจะไหวอยู่เว้ยแต่ถ้าเป็นเออร้อยหกสิบไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เออเองเท่าไหร่วะ เออเองเก้าสิบนี่แหละเฮ้ยดันเก้าสิบไหวอยู่ดู อี เอ็กซ์ พี เราได้ดิเออร้อยห้าสิบบวกแปดสิบนะครับผมอือสองร้อยสามสิบอ่ะ เฮ้ยร้อยหนึ่งแล้วอะเออขนาดเนี้ยเวลไปแป๊บเดียวโอ้โหร่ำรวยบอกเลยร่ำรวยเออแล้วคือดีอย่างหนึ่งเว้ยคือถามว่าทำไมเนี่ยผมผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นตอนกลางวันนะครับเข้ามาดึกๆก็คือแม่งมีคน <laughs> มีคนเดินตามมาเป็นอะไรที่โคตรจะแย่เออแล้วแม่งมีมันแย่งฟาร์มเว้ยคือตอนเนี้ยเห็นนะเออไปเลยโคตรแจ่มแมวไม่มีคนเลยสบายเบอร์บึ้มเซิร์ฟดีบึ้มเซิร์ฟเล่นดีไหมอ่าไม่ใช่ที่มีทีนทีที่บึ้มเซิร์ฟก็ไม่มีคนเลยวะ <laughs> ตีมายุ่งมายุ่ง เฮ้ยฮัลโหล <laughs> เฮ้ยไหนใครจะเอาอีกนี่มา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 เออมาให้หมดมาให้หมดวะทั้งเซิร์ฟเลยมาซอมบี้ขอทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะนะครับตอนนี้ร้อยหนึ่งเลยฮะก็จะร้อยสองแล้วนะครับถามว่าวิธีฟาร์มอย่างนี้ไวไหมนะก็ไวนะครับสำหรับเทพทู <laughs> ถามว่าถ้าดาบกากๆแม่งก็ไม่ไหวนะเว้ยเอาจริงอ่ะดูเลือดมันดิคือคือดาบผมเนี่ยหนึ่งพันเว้ยคือตียังไงมันก็ตายวะไอ้พวกตัวกากเงี้ยเว้ยแต่ดาบคนอื่นอ่ะถ้าแบบใครเป็นสายฟรีนี่ผมว่าแม่งเสียเปรียบนะเว้ยเออแต่ต้องเออใช้ใช้เวลาขยันนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเออสายเทพทูอย่างผมก็นั่นแหละครับปล่อย <laughs> ปล่อยมันไหลปล่อยปล่อยมันแบบเออปล่อยมันไปนะเพราะว่าเรามีดาบโหดไงเออมันโคตรจะได้เปรียบเลยนะเว้ยเออเอาจริงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเออสายฟรีนะครับก็ <laughs> ต้องใช้เวลาในการฟาร์มไว้ดูดาบแต่ละอันดิโอ้โหก็จะหาได้นี่เอ้ยบล็อกอะไรทั้งหนาเดี๋ยวนี่หุย skill อะไรวะชิดเครู้ skill อย่างแรงอ่ะดูดิ อุ้ย อุ้ย อู้สิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิ cooldown แล้ว เมื่อกี้ skill อะไรวะ ผมยิงยิงมอนที่เราตายเหรอไหนดูดิเฮ้ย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  ยิงมันดิเอ้ยร้อยสองมันขึ้นยากว่ะวันนี้ขอร้อยห้าพอแล้วตอนนี้ว่าจะร้อยสิบด้วยแต่ว่าขอร้อยห้าก็โอเคแล้วอ่ะเออนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถ trade ของได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะตอนแรกว่าจะเอาดาบนี้ไป trade ด้วยอยากได้ดาบโหดกันเนี่ยใครใครมีก็นั่นแหละ trade trade ให้บ้างก็ได้นะเว้ยตอนนี้โคตรจะจนเลยอ่ะเออเดี๋ยวผมเอานี่นี่ไงเอออู้หูยอย่ามาอย่ามาเลยเพื่อนอย่ามาอย่ามายุ่งกับเราหน่อยเอออะไร king เหรอซอมบี้ king เอาดีเอาดี มาเอาทั้งเซิร์ฟเลยก็ได้มั้งเออทั้งเซิร์ฟน่ะมันเนี้ยวันนี้ขอสักร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าอะไรประมาณนี้นะฮะอยากให้มันตีดูดดูดเลือดว่ะมันดูดเลือดปะวะไม่ไม่คงนะมันมีแต่คีห้าเปอร์เซ็นต์เว้ยแล้วก็มีคีได้สูงสุดถึงสามพันห้านะครับแต่ <laughs> ห้าเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าไม่เคยคีคีจะโดนเลยสักทีหนึ่งอะเออนะครับไอตัวเนี้ย คีห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอแต่คีทีถึงสามพันห้าใช่ไหมนะครับก็เป็นอะไรที่ดีงามสำหรับไออาวุธเนี่ยไม่รู้มันคืออะไรนะเว้ยมันเป็น Sword of Dark Side นะครับก็เป็นดาบดาบสองด้านเหรอเออมันคล้ายๆทวนอะดาบผมเนี่ยแต่แต่มันก็ถือเหมือนดาบเว้ยเออเนี่ยครับตีก่อนเอออย่าพูดมากตี <laughs> เฮ้ยได้หกเจ็ด เอ็กซ์ พี เหรออย่าบอกว่าคูณหมดโอ้โหสบายบอกเลยว่าสบายนะครับยืนรอมอนตรงเนี้ยเออเยอะ เฮ้ยสามารถนี้เอาเอ้ย คลิกรัวๆเนี่ยแล้วให้มันเดินให้มันเดินเข้ามาตีแล้วเว้ยเป็นอะไรที่โคตรจะดีงาม เหมือนการปั๊มเป็นอะไรที่โคตรจะเลวโอ้โหเอ้ยมาอีอีอีเออเออมันหายไปไหนวะเดี๋ยวหายหายไปไหนมานี่มามานี่มานี่ไงเอ้ยขอร้อยสามนะเว้ยวันนี้ก่อนปิดคลิปเนี่ยนะครับใครอยากเล่นนะฮะเซิร์ฟ MMORPG อย่างนี้นะครับก็บอกไว้เลยว่าดาวน์โหลดใต้คลิปนะเว้ยไม่ใช่ดาวน์โหลดดิ ไอ พี อยู่ใต้คลิปเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เว้ยคือถามว่าเล่นยังไงนะครับก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เนี่ยเออโหลดมาซะโหลดมาแล้วกรอก ไอ พี นะครับพอกรอก ไอ พี เสร็จเว้ยก็นั่นแหละกดเข้าเกมมานะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟ Ancient อ่ะใช่ Ancient Ancient หรือ Paradise เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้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 อุ้ยตัวอะไรวะโอ้โหหนึ่งพัน อี พี ชิดเคเดี๋ยวเฮ้ยมันมันมันคือบอสใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตก <laughs> โคตรจะตกใจเดี๋ยวดูของ drop หน่อยโอ้ย โอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นมัน drop หัวกะโหลกด้วยวะโอ้โห drop หินอัปเกรดเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงมันมาอย่า ดูเวลาเกิดอีกเจ็ดสิบเก้าวิโอ้ยรอเลยงั้นต้องรอนี่มันบอสในตำนาน <laughs> เดี๋ยว มันบอสในตำนานโอ้โหเจ็ดสิบเก้าวินะฮะเฮ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีบอสตรงนี้เว้ยโอ้โห เล่นไปตั้งแต่ <laughs> เล่นมานานเพิ่งรู้ว่าว่ามันมีบอสตรงนี้นะครับเดี๋ยวดังนั้นเนี่ยผมเรารอบอสก่อนเกิดเกิดเลยเว้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยทำไมมันโหดขึ้นมาคงคงไม่ใช่มั้งเออ เรียบร้อยเรียบร้อยลาก่อย <laughs> เนี่ยผมตีก่อนดิเออนะครับอีกแปดสิบเก้าวิเราจะตีตัวนี้ก่อนไว้ก่อนจากคลิปนี้ไปนะครับก็ตีตัวนี้ก่อนอีกสี่สิบห้าวิโอ้โหครึ่ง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 นาทีรอกันแล้วก่อนเออเตรียมตัวไว้ก่อนไหมคือตีตัวเนี้ยมันได้ หนึ่งพัน อี พี เลยนะครับเฮ้ยทำไมมันได้ อี พี เยอะไปประมาณหนึ่งพันเลยนะเว้ยคือ <laughs> เราตีตัวนี้ได้ประมาณร้อยกว่าเองอะเออเหมือนเหมือนสิบตัวแต่ตีประมาณสามทีตายโอ้เป็นอะไรที่โคตรจะดีงามเนี่ยผมเอออะไรวะมีห้ามด่ากันด้วยเหรอซัมนี่ไหนขอลองพิมพ์ดิ เดี๋ยว <laughs> พิมพ์พิมพ์ขยับไม่ได้พิมพ์ขยับไม่ได้เออเซิร์ฟนี้ดีเซิร์ฟนี้ดีนะครับเซนเซอร์คำหยาบนะผมก็เป็นเรื่องโคตรจะดีงามนะครับเดี๋ยวแม่งด่ากันเกิดดราม่าเออเออนะครับเวลาพิมพ์คำหยาบไปก็นั่นแหละ เอ ซี อะไรไม่รู้ว่าเออเหมือนแบบไม่ดีไม่ดีนะครับถ้าเราพิมพ์คำว่าไอ้นี่ไปไหมทุกคนดูด้วย เออ <laughs> ถ้าขายของเป็นทูโดนแบนเนี่ยอ่าเออนี่ไงเวลาพิมพ์คำว่าทูไปนะครับก็โดนนะครับผมอุ้ยมาแล้วนี่ไงตัวหัวดูดิตีเท่าไหร่วะถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์ก่อนได้ไหมฮะนายถ่ายเราถ่ายเราขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนายถูก <laughs> ไม่น่าถ่ายรูปเออไอ้เพื่อนเออถ่ายตรงๆเอ้ยแต่ยืนนิ่งเออเดี๋ยว <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตาย <laughs> อุ้ยได้เยอะมากอ่ะพันสองร้อยกว่าเลยว่ะเฮ้ยมันเหมือนมันมันมีคูณ อี พี ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ป่ะเออไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูเองแล้วกันนะครับโอเควันนี้นะครับก็ตามเป้าหมายนะเว้ยตอนแรกว่าจะเวลสักเวลร้อยสองร้อยสามอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ เออร้อยสามก่อนแล้วกันก่อนปิดคลิปเนี่ยขอร้อยสามมันจะร้อยสามยังไงนะครับก็มาเจอไอเนี้ยรูบอสเว้ยเรียกว่ารูบอสแล้วกันนะครับก็ตีแล้วแหละ วันนี้พามาแนะนำแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ไอ พี อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ้าใครอยากให้ทำ Minecraft เอ็ม เอ็ม โอ อย่างนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัว drop เว้ยสุดยอดดอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหัวทำอะไรได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูใน part หน้านะครับเดี๋ยวถ้าอยากทุกคนอยากให้ทำคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ